เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กับผม Kumpartv อีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็จะมารีวิวบ้านอีกเช่นเคยนะครับทุกคน ซึ่งนะครับทุกคนเราก็จะมารีวิวบ้านหลังนี้นะครับทุกคนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย บ้านหลังนี้นะครับนั่นก็คือมีต้นคริสต์มาสอยู่อันแรกนะครับและอันที่สองก็คือตู้ส่งไปรษณีย์ครับตอนนี้กลายเป็นไดโนเสาร์เรียบร้อยนะครับทุกคนอันที่สามนั่นคือต้นไม้นะครับทุกคนรีวิวอย่างรวดเร็วดีเนาะมาเข้าบ้านกันเลยนะครับทุกคน เข้าบ้านเลย ก็คือ บี เค ดี อัปเดตมานะครับทุกคนกลายเป็นเวอร์ชัน สี่สิบสี่จุดศูนย์ ห้าหนึ่งเจ็ด นะครับทุกคน ก็คือในบ้านนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ก็คือห้องดูทีวีนะครับแล้วก็เออมีห้องอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ผมสร้างนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้มันว่างอยู่เนาะ ก็คือ ห้องต่อไปนะครับนั่นคือห้องนอนน้องกัปตันนะครับทุกคนก็นอนตรงนี้ไปเลยนะน้องกัปตันก็ห้องนี้นะครับนั่นก็คือห้องครัวแล้วก็เออก็จะมีแบบ ทุกคน อันต่อไปนะครับทุกคนนี้แล้วก็จากนั้นเราก็ได้เจอกับห้องนอนของเรานะครับนี่ ห้องนอนนี่ครับนอนได้เนาะแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งด้วยนะเผื่อเผื่อมีคนมานะครับแล้วก็มีนี้ด้วย นี่เซ็ตคอมนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่ครั้งหน้า โฮโฮโฮ Merry Christmas.